อย่าลืมกดไลค์กดติดตามที่ช่องของเราด้วยนะคะ โรงเรียนทหารจิวโจวเซินหงเหวยชนะ แข็งแกร่งมากทั้งสองคนแข็งแกร่งมาก ดาบฟ้าร้องของซวนจีเย่บรรลุระดับที่สี่และระเบิดพลังฉีและพลังปราณเกินกว่าหกร้อยท่า แต่มันน่าสมเพชว่าเขายังอยู่หนึ่งก้าวตามหลัง อวัยวะภายในของเขาถูกทำลายโดยเซินหงเหวย และเขาไม่สามารถต่อสู้ได้อีกต่อไป เซินหงเหวยก็ได้รับบาดเจ็บสาหัส แสงดาบแทงทะลุร่างกายของเขาการฝืนบังคับจะทำให้อาการบาดเจ็บรุนแรงขึ้น คนเท่านั้น ฉันสงสัยว่าเซินหงเหวยจะแล่นต่อในเกมถัดไปหรือเปล่า เซินหงเหวยเลือกที่จะก้าวลงและรักษาอาการบาดเจ็บของเขา ไม่จำเป็นต้องดูมันอีกโรงเรียนทหารจิวโจวชนะแน่นอน การแสดงของซวนจีเหวยไม่เลวเลย อย่างน้อยเขาก็พ่ายแพ้ให้กับเซินหงเหวย การมองของประธานฟานเหมือนคบเพลิง เขาคาดการอย่างถูกต้องว่าทั้งสองจะเสมอกัน ฉันไม่คิดว่าแม้แต่ปรมาจารย์จะคาดการได้ แล้วเกมถัดไปจะเป็นยังไง ให้ตายสิมีปรมาจารย์หลายคนอยู่ด้านบนอัฒจันทร์ ทำไมคุณถึงมากถามฉันล่ะ ในอนาคตมหาลัยเทียนหนานจะไม่ทำงานหนักอีกต่อไป ทำไมล่ะ ป้องกันการบาดเจ็บและเตรียมตัวสำหรับการแข่งขันในกลุ่มผู้แพ้ ไม่ต้องสงสัยว่าหลายมหาลัยจะแข็งแกร่งในรอบแรก ตัวอย่างเช่นมหาลัยซิซานซึ่งจะพบกับเราในช่วงบ่าย จะแสดงความแข็งแกร่งเพื่อป้องกันไม่ให้พิการโดยโม่หวอ อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของมหาลัยซิซานเป็นเพียงทั่วไป และพวกเขาจะไม่สามารถหลุดจากกลุ่มผู้แพ้ ดังนั้นพวกเขาสามารถอำลาการแข่งขันสิบอันดับสุดยอดได้ ครูใหญ่เฟิง คุณ อะไรโม่หวอยั่วยุฉันหลายครั้งรองอธิการห่วงคิดว่าฉันทำอะไรผิดเหรอ อะไรที่เขาพูดคือผู้เล่นของมหาลัยซิซานไม่แข็งแกร่งพอ นี่คือความจริงดังนั้นมีอะไรที่จะปฏิเสธล่ะ อือ เด็กคนนี้มีทุนที่จะอาละวาดจริงๆแม้ว่าภูเฒ่าเฟิงไม่สามารถใช้พลังทั้งหมดของเขา ยังไงเขาก็ตั้งใจจะสอนบทเรียนให้กับฟานปิง ผลคือฟานปิงยังสามารถต้านทานพลังจิตของเขาได้ จากมุมนี้ฟานปิงดูถูกนักสู้เหล่านั้นเพราะเขามีคุณสมบัตินี้ ปรมาจารย์เฟิงนักเรียนเพียงต้องการกระตุ้นนักเรียนของมหาลัยซิซานและไม่ตั้งใจไม่เคารพต่อปรมาจารย์ ก่อนมาที่นี่ครูใหญ่พูดว่าคนที่มีคุณสมบัติสูงและแข็งแกร่งจะไม่ร่วมในกิจกรรมของนักเรียนไม่เช่นนั้น โม่หว่อและรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาจะไม่อยู่เฉยๆถ้ามหาลัยซิซานลงมือกับฉันแม้ว่าจะทุบตีฉันจนบาดเจ็บสาหัสมันก็เป็นสิ่งที่ฉันสมควรได้รับ แต่ตอนนี้ปรมาจารย์เฟิงในฐานะผู้ทรงอำนาจระดับปรมาจารย์ได้ลงมือ อือแล้วแกอยากได้อะไรล่ะ เมื่อครู่ปรมาจารย์เฟิงทำร้ายความแข็งแกร่งทางจิตของฉันและมันยากที่จะฟื้นฟู ยาฟื้นคืนชีวิตห้าเม็ดเป็นการชดเชย ฟานปิงบ้าไปแล้วเหรอ แล้วฉันควรจ่ายมันเหรอ ถ้าคุณไม่จ่ายนักเรียนไม่สามารถทำอะไรฉันเพียงกลัวว่า ฉันอาจจะไม่สามารถควบคุมการแข่งขันในช่วงบ่ายได้ดังนั้นปรมาจารย์เฟิงอย่าตำหนิฉัน นักเรียนโม่หว่อของคุณช่างกล้าหาญ นักสู้ฉวยโอกาสและทำมัน คุณต้องทำมันแล้วมันมีกฎอยู่เอาล่ะค่าชดเชยก็ดีแต่ฉันมีเงื่อนไข อย่าให้ฉันเห็นคุณอีกจนกว่าจะเริ่มการแข่งขันไม่เช่นนั้นฉันจะดูแลคุณแม่ว่าคุณจะถูกตัดสิทธิ์ คุณแพ้แน่นอนแล้วคุณจะได้รับชื่อเสียงที่ดีถ้าฉันถูกตัดสิทธิ์เหรอ คุณคิดว่าฉันไม่รู้ว่าคุณกำลังคิดอะไรเหรอ ไม่มีปัญหาฉันให้สัญญาตราบใดที่ปรมาจารย์เฟิงอยู่ที่นี่ฉันจะไม่ปรากฏตัวขึ้น รองอธิการหวงนักเรียนโม่หว่อของคุณน่าสนใจจริงๆไม่ไม่นักเรียนคนอื่นๆไม่เป็นแบบนี้ อะไรกันนี่ตอนนี้เขาได้รับยาฟื้นคืนชีวิตห้าเม็ดความสามารถอะไรกันนี่ต่อหน้าปรมาจารย์หลายโหล นี่คือผู้ชายที่แท้จริง ฟานปิง ทำไมทุกครั้งที่ฉันทำแบบเดียวกันกับคุณฉันกลับเป็นคนที่ได้รับบาดเจ็บ มีกลยุทธ์อะไรไหมใช่ฉันมีความแข็งแกร่งแข็งแกร่งเพียงพอผู้เฒ่าเฟิงถูกชักจูงโดยฉันทำไมล่ะเพราะว่าเขาเป็นคนที่เสียหน้า ถ้าหากการบีบบังคับทางจิตไม่ครอบงำฉันต้องยอมรับมันถ้าเขาครอบงำฉันจริงๆฉันไม่มีหน้าพอที่จะทนกับมันได้มันไม่เหมือนกับคุณ ที่เพียงแต่พูดคุยกับผู้คนโดยไม่มี skill ที่แท้จริงใดๆเลย สอนฉันว่าจะบ่มเพาะพลังทางจิตยังไงและฉันจะบอกคุณถึงตำแหน่งที่ชัดเจนของเหมืองพลังงาน อ่าห้าห้าห้าจริงจังนะถ้าคุณไม่มีวิธีบ่มเพาะฉันจะตัดหัวของฉันและใช้มันรองฉี่ให้คุณเลย ฟานปิงพวกเราเป็นพี่น้องกันแล้วอย่าขึ้นโง่ขนาดนี้จริงๆแล้วมันมีจริงๆแหละ คุณไปพบราชาเจี้ยวเป็นเวลาสองสามวันให้ราชาเจี้ยวกดดันคุณฉันสัญญาว่า พลังจิตของคุณจะพุ่งขึ้นอย่างแน่นอนนรกจริงๆคุณคิดว่าฉันปัญญาอ่อนเหรอใช่คุณนั่นแหละ